สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ มาชมพระส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับเราจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น พระแผงตัดนะครับกรุนาดูนนี่นะครับ เป็นพระกรุเนื้อดินนะครับเนาะที่ เราจะมาชมมาส่องด้วยกันวันนี้นะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ที่กดติดตามผมมานะครับจะรู้ว่านะครับพระกรุเนื้อดินนะครับผมจะออกตัวตลอดว่า ผมไม่เก่งเลยนะครับผมไม่ค่อยเป็นเลยนะครับเนาะ ผมก็เลยสวยๆผมไม่มีความสามารถจะหามาให้เพื่อนๆพี่ชมได้นะครับ ผมไม่ถนัดผมก็ต้องเอาแบบที่มันดูง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยต้องดูง่ายๆช้ำๆอย่างเงี้ยผมก็ได้แค่นี้แหละนะครับต้องดูง่ายจริงๆผมถึงจะเอามานะครับเพราะผม ไม่ถนัดนะครับเนาะเช่าสวยๆคือเราไม่ถนัดนะครับเราก็ไม่อยากจะยุ่งนะครับเนาะสวยๆแล้วบอกเก็บดีเก็บดีผมไม่ถนัดละกันนะครับเนาะผมก็เลยเนี่ยต้องเอาช้ำๆอย่างนี้นะครับมา ชมมาส่องมาศึกษาด้วยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ก็นะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับพระกรุเนื้อดินผมไม่ถนัดนะครับแล้วพระแผงตัดเนี่ยนะครับมีทั้งอยุธยาสุโขทัยแล้วก็นาดูนนะครับเนาะ นะครับแต่ใจผมนะครับองค์นี้ผมดูไปทางเป็นกรุนาดูนนะครับเนาะก็บอกกันตรงๆนี่แหละว่าผมดูไปทางนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ ดูเป็นที่ไหนก็แนะนำกันได้นะครับเราบอกกันเราคุยกันตรงๆนะครับเนาะนะครับผมไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะรู้ทุกสาย จะเป็นทุกอย่างผมไม่เก่งขนาดนั้นนะครับผม ถนัดอะไรผมดูรักเป็นอะไรผมก็บอกว่าผมถนัดซื้อขายได้นะครับเนาะก็ ผม ซื้อขายอาจจะไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านกับเขานะครับแต่หลักถ้าผมชอบนะครับ 5-6 หมื่นผมซื้อได้นะครับนะ เป็นเครื่องรางที่ลงรักนะครับนะผมถนัดเครื่องรางนะครับเนาะอันนั้นผมกล้าซื้อเพราะผมถนัดนะครับแต่อย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับเนาะนะครับ เพราะผมก็บอกแล้วว่าผมก็เป็นสายสะสมนะครับเนาะก็ มีแบ่งปันบ้างที่แบบมีแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้วเราไปเจอแบบ บางทีพระที่มันเคยผ่านมือที่แบบแท้ๆดูง่ายนะครับเรามีแล้วเราก็เก็บมาเก็บมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพอมีเพื่อนๆพี่มาทำคลิป มีคนขอแบ่งกันก็ไม่ว่ากันนะครับก็ดูทุนก็พอแบ่งกันไปก็แบ่งกันไปใช้นะครับมันก็แค่นั้นเอง นะครับเนาะ นี่นะครับเป็น พระแผงตัดนะครับกรุนาดูนนะครับเป็นพระกรุเนื้อดินที่นี่นะครับดู ความดูง่ายของเขานะครับเนี่ยนะครับ ก็ทำไมถึงว่าแท้ดูง่ายก็นะครับ ก็สมัยก่อนมันก็ผ่านมือนานแล้วแหละนะครับมันก็มีผ่านมือแล้วก็ไปขายผมก็แบบที่ผมบ้าขายนะครับก็ไปขายตามกลุ่มก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนาะแต่สภาพได้มาก็อย่างที่บอกอ่ะจะเป็นสภาพช้ำๆอย่างนี้แหละนะครับเพราะเราไม่ถนัดนะครับก็ ก็เลยพอรู้ว่าเฮ้ยแท้ดูง่ายมันเป็นยังไงนะครับแต่ที่แบบสวยๆอะไรเราก็ไม่ถึงมีจุดดูขนาดนั้นนะครับแต่ เนี่ยพระใช้นะครับพระเก่าเขาจะมีธรรมชาติของเขาไหมครับ สีเห็นไหมครับเนาะเขาเป็นเนื้อดินเผาเห็นไหมครับสีเขาจะเนี่ยข้างในจะออกเป็นคนละสีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดูเห็นไหมครับ นะโดนไฟข้างในจะขาวๆนะครับแล้วก็ไขเห็นไหมครับ เนี่ยดูความเก่านะพวกนี้นะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู แนวทางการเล่นหาคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ นะ อึ๊บ นี่นะดูนะครับเนาะก็เป็นเนื้อหาโซนเนี้ยแล้วดูพิมพ์นะครับพิมพ์พระกู่เขาก็คล้ายๆกันนะครับเพราะเป็นพระกู่นะครับมันก็เหมือน เป็นวิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรมของสมัยนั้นเห็นไหมครับเราจะออกเนื้อโซนนี้นะครับเนาะ นี่นะครับผม นะเห็นไหมครับ แล้วก็ไข่ขาวๆเนี่ยนะครับที่เนี่ยเห็นไหมครับขาวๆที่อยู่ข้างบนนะครับที่อยากให้ดูนะครับเดี๋ยว นี่นะครับไข่พวกนี้นะครับมันต้องมีนะครับมีน้อยมีเยอะนะครับมันก็ต้องมีเพราะพระนะครับแล้วบางที เขาผ่านมาอย่างเงี้ยจะคือคนได้มาเขาทำความสะอาดนะครับแต่มันก็ต้องมีเห็นไหมครับขาวๆนะครับนะ นี่นะคุณพี่ดูเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับคนบางคนได้มานะครับเขาทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับบางทีเห็นไหมครับเขาถึงมีล้างพระมีอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ นี่นะครับจะเป็นเนี่ยคราบขาวๆอย่างนี้นะคุณพี่นะครับเนาะก็คือทำถึงล้างไปมันก็ต้องมีตกค้างอยู่บ้างนะครับเนี่ยดูคุณพี่ เห็นไหมครับขาวๆนะครับเนาะขาวๆเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะที่ให้ดูกันนะครับอึ๊บ ก็โอเคนะมาลงกล้องส่องกันเลยนะครับเนาะก็จะได้ ศึกษาไปด้วยกันนะครับเพราะผมก็บอกแล้วตั้งแต่ต้นเปิดหัวแล้วนะครับว่าผมไม่เก่งผมไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะรู้ทุกอย่างนะครับแต่ ผ่านมือมานะครับเราก็ต้องเอาแบบที่มันดูง่ายเพราะเราไม่เก่งนะ <laughs> ครับเนาะ ก็ต้องได้แบบช้ำๆอย่างนี้มานี่แหละนะเพื่อนๆพี่ พาเพื่อนๆพี่มาชมมาส่องกันนะครับเนาะ ก็นะครับ ก็อยากให้ดูความเก่าของพระกู่นะครับเนาะพระเก่าก็ต้องดูให้เก่านะครับผมนะ เห็นไหมครับ ดูไข่นะเห็นไหมครับขาวๆนะนี่ ดูเนื้อหานะครับผม นี่ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับก็อย่างที่บอกไปตลอดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เขามีความเก่าเขานะครับคือไม่เว้นแต่เรานะครับ เราคนแก่ทำไงนะครับนะหนังเหี่ยวผมขาวผมงอกถูกไหมครับ หน้าย่นนะครับ ผิวพรรณขาดความสดใสความคือขาดความเต่งตึงนะครับมันก็เหี่ยวหย่อนยานมันก็ธรรมดาของ วัฏจักรนะครับเนาะพระก็เหมือนกันดินชินผงตะกั่วต่างๆมันมีธรรมชาติของเขานะครับดูให้เป็นลักเลิกมันมีธรรมชาติหมดอะเชือกนะครับ นะดูความเก่านะนี่นะ นี่นะด้านหน้านะครับแล้วก็ นี่ นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับผมนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเก่าเริ่มจะออกเป็นสีมะขามเปียกแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะ เราไม่ถนัดเราก็ <laughs> เราไม่ถนัดเราก็ต้องเอาที่ดูง่ายจริงๆนะเพื่อนพี่นะครับใช่ไหมครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ นะครับ ก็เหมือน นี่นะครับก็เหมือนอยากให้คิดว่านะครับเนาะบางคนนะครับเนาะ ก็ผมก็พอดูเป็นบางอย่างนะครับนะที่เป็นเครื่องรางที่ลามมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ผมไม่ถนัดสายนี้ผมก็ต้องเอาที่ดูง่ายจริงๆนะครับแต่นะครับบางคน เหมือนเล่นพระป้องเงินนะครับเนาะหวังฟุกนะครับ คุณยังไม่รู้เลยนะครับว่าคุณถนัดอะไรนะครับ จะไปเช่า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  แท้ไหมครับรับซื้อไหมครับแท้ไหมครับรับซื้อไหมครับ คุณมีเป็นล้านก็หมดเป็นล้าน ถูกไหมครับ นะครับคุณจะไปใช้ชีวิตเขาถึงให้เด็กเรียนหนังสือไงนะครับคุณจะไปใช้ชีวิตคุณต้องมีความรู้ คุณจะไปทำงานคุณต้องมีความรู้ครับ ถูกไหมครับ คุณจะจบป.4 ป.6 คุณไปทำอะไรอ่ะ คุณก็ไปโดนคนอื่นเขาหลอกไง ถูกไหมครับ นะครับความรู้มันเป็นทุกอย่างนะมันเป็นพี่นะครับเนาะมันเป็นสิ่งสำคัญที่ มันทำให้เรา ใช้ชีวิตได้นะพี่นะไม่แม้คือไม่เว้นแต่วงการพระเครื่องนะครับเนาะ ศึกษาก่อนนะครับศึกษาก่อนนะครับดูให้เป็นก่อนใจเย็นๆนะครับ ดูให้จบก่อนเหมือนเรียนหนังสือนะครับเอาให้จบม.3 ม.6 ก่อนก็ได้แล้วค่อยออกไปใช้ชีวิตลองออกไปทำงาน ลองออกไปนั่นไปนี่นะครับเนาะ นะครับเหมือนกันนะครับ ดูผ้านะครับเนาะดูศึกษาอาจารย์หลายๆท่านที่เขาแนะนำนะครับเนาะนะครับก็หลายๆท่านหลายๆคนนะครับดูก่อนศึกษาก่อนนะครับ แล้วก็ไปเดินดูบ้างนะครับเวลาถ้าร้อนวิชามากก็พอรู้ก็ไปเดินดู นะครับไปเดินดูถ้าเรามั่นใจก็เอ้ยมาเอามาหยิบมาแล้วมา ถามเขานะครับว่าใช่ไหมดีไหมใช่ไหมดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ หรือไม่ก็ได้มานะครับเนาะแล้วก็ เหมือนเอามาลอง ยังไงดีอ่ะเหมือนเอามาลองถามเขาดูมาลองปรึกษาเขาดูนะพี่นะว่าเอ้ยมันดีไหมมันอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนเราส่งการบ้านนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะเราเรียนหนังสือเราส่งการบ้านนะครับมันจะได้เป็นแบบพัฒนานะ แต่แบบเฮ้ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันมาถูกทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แบบใช่ไหมครับเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็ส่องประมาณนี้นะครับคือไม่อยากให้ใจร้อนนะครับไม่ใช่แบบ จะขายจะขายจะขายเห็นเขาก็เอ้ยมัน จะมีราคามันอะไรอย่างนี้นะเพื่อนพี่นะก็อยากให้ดูแบบ ศึกษาด้วยนะครับเนาะศึกษาความเก่าของเขาอะไรต่างๆนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีธรรมชาติความเก่าของเขานะครับไม่เว้นแต่คนเรานะครับเนาะ นะครับแก่นะครับเนาะแก่มันก็ต้องมีเหี่ยวมีผมงอกมีอะไรพระเหมือนกันนะครับ ดินชินผง ตะกั่วอะไรต่างๆลักเชือกมีความเก่าหมดนั่นแหละ นะครับแต่ทำไมไม่ให้ดูความเก่า ถูกไหมครับทำไมไปให้ดูสิ่งที่ มันทำกันได้ล่ะ เส้นนั้นเส้นนี้เพื่อนๆพี่ถามใจตัวเองทำได้ไหมล่ะ ถูกไหมครับ มันแปลกดีนะ ครับแต่ถ้าดูความเก่าไปด้วยดูเส้นไปด้วยมันจะมีอย่างนั้นนะผมเห็นด้วยนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยมันแท้ยังไงวะพี่เอาองค์นี้ครับน่าเปิด 20,000 มันแท้ยังไงอะครับเอ้ยมึงดูเส้นตรงนี้สินี่จุดจ่ายตังค์นะเว้ยนี่มีต้อง นะครับผมไม่ได้ว่านะครับเนาะใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องถูกไหม นะครับ แต่ไอความเก่าต่างๆเนี่ยเพื่อนพี่ว่ามันทำยังไงอ่ะมันถึงจะทำได้ถูกไหมครับ บางคนว่าเก่าทำได้เก่าก็ทำสิครับจะมาพูดทำไมอ่ะ ถูกไหมครับเนาะทำแล้วก็ มาขายผมก็ได้ทำรักเก่ามาขายผมก็ได้ผมบอกทุกคลิปนั่นแหละไม่เคยมีใครมาขายผมเลยทำเก๊มาเลย นะครับทำเก๊รักเก่ามาขายผมเลยนะครับถ้าแหกตาผมได้นะครับเอามาขายผมเลยก็แค่นั้นเอง ผมก็รับซื้อไงเพราะผมทำไมผมถึงรักผมถึงรับซื้อรักเก่าก็ผมบอกผมถนัดไง ผมกล้าซื้อในสิ่งที่ผมถนัดที่สุดนะใช่ไหมพี่ นะครับเพราะผมบอกตลอดว่าผมมาพระเครื่องผมมาจากเครื่องราง นะครับผมเล่นซื้อหายเครื่องรางตอนที่บ้าขายนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่เขาเห็นว่าหน้าพระเราดีเขาก็ ให้เราไปช่วยเป็นแอดมินก็อยู่ในวงการก็ไปรู้จักแอดมินคนอื่นๆที่เขาเป็นสายนู่นสายนี่ มันก็เลยทำให้เราแบบ ดูพระเขาอะดูพระเขาอย่างนี้มันดีเว้ยพอเรามาเอ้ยเราก็ใช่ไหมครับเราปรึกษากันเขาปรึกษารักเราเครื่องรางเราก็ปรึกษาพระเขา มันทำให้ผมลามไปเอ้ยผงเว้ย อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ อะไรอย่างเงี้ยพระผงรูปหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ดินก็ผมยังงงนะครับทำไมดินถึงงง เนี่ยทำไมเก่งดินถึงงงอะไรเงี้ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง พระบางกุเนื้อดินนะครับมีเม็ดกรวดตีเก๊เลยนะครับแต่บาง คือบางกุเม็ดกรวดเยอะแท้ คือดินแต่ละภาคก็ต่างกันนะครับแล้วมีเผาไม่เผา คือมันต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วยมันก็เลยแบบทำให้ผมงงๆยังงงๆนะพี่ก็บอกกันตรงๆนะครับนะพูดตรงๆนี่แหละนะครับไม่ต้องไปแบบเฮ้ยค่าต้องพิเศษค่าบอกว่าดีมันต้องดีไม่ใช่นะครับไม่ต้องเชื่อผม ผมพูดด้วยเหตุและผลตามหลักพระพุทธศาสนานะครับเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถูกไหมครับมันก็แค่นั้นเองนะครับพูดเหตุนะครับ แล้วมันต้องมีผลจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพื่อนไม่พี่ นะครับผมก็ทำได้เท่านี้เองนะเพื่อนไม่พี่ก็โอเค นะครับได้10กว่านาทีก็อยากให้มันอยู่แค่นี้แหละเพื่อนพี่นะแต่ก็ ผมหมอแล้วนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ